สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับไม้ฮวงหัวลี่นะครับเขาเรียกว่าพยุงฮวงหัวลี่เป็นพยุงสายพันธุ์ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับตัวนี้เป็นไม้มงคลนี่เป็นไม้ขุดล้อมนะฮะเป็นไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงที่สุดนะครับคือไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแล้วก็ถือว่าเป็นไม้ที่แพงกว่าพยุงไทยอีกนะครับตัวนี้ไม่ได้ว่าปลูกเอาเพื่อความสวยงามนะฮะปลูกแล้วเรียบร้อยปุ๊บหนึ่งความสวยงามได้ทุกอย่างนะครับหนึ่งความสวยงามด้วยสองเป็นไม้มงคลนะฮะไม้พยุงซึ่งเป็นพยุงเนี่ยเป็นสายพันธุ์ต่างประเทศนะครับตัวนี้ถูกต้องตามกฎหมายส่งออกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายถึงว่าไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงก็คือว่าไม้ที่ตลาดมีความต้องการนะฮะตัวนี้ปลูกในรอบๆบ้านนะครับเพื่อเป็นไม้จัดสวนตามบ้านจัดสรรตามบ้านเรือนเราเนี่ยครับหนึ่งได้ร่มเงาได้ร่มเงาด้วยได้ป่าด้วยนะฮะพอปลูกนานเข้ายิ่งโตยิ่งแพงนะครับสิบปีนะครับในประเทศจีนแล้วก็ในเวียดนามเนี่ยสิบปีมูลค่าต้นละ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะฮะในในประเทศจีนแต่ถ้าในประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นไม้มงคลจากเมื่อก่อนที่เราเคยปลูกรอบบ้านเนี่ยเป็นพยุงไทยตอนนี้นะครับไม้ที่แพงกว่าพยุงไทยคือตัวนี้นะครับคือพยุงฮวงหัวลี่พยุงฮวงหัวลี่นี่ถือว่าสุดเป็นสุดยอดไม้มงคลไม้จัดสวนไม้ขุดล้อมที่มีราคาตอนนี้นะครับถือว่ามาแรงมากนะครับมาแรงมากมีคนสนใจเยอะมากนะครับอันนี้เป็นไม้ขนาดปลูกนะครับก็คือความสูงอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับความสูง สี่ถึงห้า เมตรพร้อมที่จะปลูกจัดสวนเลยนะฮะ ตัวนี้ปลูกแล้วสวยงามทันทีและเป็นไม้มงคลสมมุติว่าท่านปลูกไปนะครับสิบห้าปีท่านรู้ไหมว่าสิบห้าปีนะครับได้ร่มเงามาสิบห้าปีเรียบร้อยปุ๊บพอท่านจะขายไม้นะครับพอท่านจะขายไม้ท่านจะขุดไม้ออกก็ยังมีมูลค่าเพิ่มสูงนะฮะต้นหนึ่งมูลค่าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทถึง แปดแสน บาทด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลจากจีนและจากเวียดนามนะที่เขาปลูกไม้จัดสวนชนิดนี้อยู่ก่อนเรานะฮะในประเทศเวียดนามตอนนี้ถือว่าเป็นไม้ยอดนิยมอันดับหนึ่งนะครับในการที่จะปลูกประดับสวนประดับบ้านนะครับเพราะว่าตัวนี้มันมีมูลค่าเพิ่มสูงด้วยนะครับได้ร่มเงาแล้วมูลค่าเพิ่มมันสูงในตัวเองยิ่งนานยิ่งแพงนะครับถ้าเทียบกับไม้จัดสวนตัวอื่นนะครับที่เราเคยผ่านมาอย่างเช่นหูกระจงนะครับอินทนินแคนาปีบกาสลองอะไรพวกนี้นะครับที่เราเคยปลูกกันมาเนี่ยปีบน้ำนะฮะหลายๆหลายๆตัวนะครับที่เราเคยปลูกมาตัวนั้นเนี่ยยิ่งโตมันก็ยิ่งขนาดใหญ่แต่ถามว่าขายได้ไหมมันขายไม่ได้นะครับขายไม่ได้ก็คือสุดท้ายเราต้องตัดทิ้งอย่างเช่นหูกระจงนะฮะถ้าปลูกมาสิบห้าปีเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่ขนาดนี้นะครับแต่ขายไม่ได้เลยไม่มีมูลค่าเลยนะฮะสำหรับไม้หูกระจงที่ปลูกรอบบ้านนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้รู้ไหมว่าสิบห้าปีผ่านไปมูลค่าต้นละ เจ็ดถึงแปดแสน บาทมีคนซื้อแน่นอนนะครับท่านลองดูนะฮะในข่าวว่าไม้พยุงเนี่ยไม้พยุงมันแพงแค่ไหน นะครับ สามสี่ท่อนมูลค่าเป็นแสนบาทนะฮะแต่ตัวนี้ต้นหนึ่งก็คือหลายท่อนนะฮะสามารถที่ขายได้เลยเพราะตัวนี้เป็นไม้พยุงนะครับแต่เป็นพยุงสายพันธุ์ที่ถูกกฎหมายที่ท่านเห็นในใบเนี้ยนะครับใบนี้คือใบรับรองสายพันธุ์ตัวนี้มีใบนะครับทุกต้นมีใบหมายถึงว่าทุกต้นนี้ขึ้นทะเบียนกับไซเตสเรียบร้อยนะครับส่งออกได้ทุกต้นนะฮะส่งออกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกต้นก็คือตัวนี้ขึ้นทะเบียนกับไซเตสหรือสำนักคุ้มครองพันธุ์พืชกรมวิชาการเกษตรเป็นพยุงถูกกฎหมายนะครับพยุงสายพันธุ์ถูกกฎหมายท่านก็ลองดูนะฮะว่าพยุงที่ผ่านมาเนี่ยพยุงไทยไม่มีนะครับใบนี้ก็คืออ่าไม่ได้ขึ้นทะเบียนแบบนี้มันจึงส่งออกไม่ได้นะครับพยุงไทยที่ผ่านมาแต่สำหรับพยุงสายพันธุ์นอกสายพันธุ์ต่างประเทศนะฮะเราขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรขึ้นทะเบียนกับไซเตสเรียบร้อยแบบนี้นะครับประทับตาโดยกรมวิชาการเกษตรเรียบร้อยใบนี้นะครับเราให้คู่ไปกับไม้ต้นนี้เพราะฉะนั้นคุณมีใบนี้กับมีไม้ต้นนี้นะครับคุณปลูกที่ไหนก็แล้วแต่พอคุณจะตัดขายนะครับขุดขายคุณจะขนไปที่ไหนก็ได้ในในประเทศไทยหรือขนข้ามต่างประเทศก็ได้นะครับอันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าส่งออกได้แน่นอนรับประกันโดยหงมู่นะฮะท่านลองกด search คำว่าพยุงฮวงหัวลี่นะครับ search ค้นหาคำว่าไม้ฮวงหัวลี่ไม้พยุงไหหลำพยุงเวียดนามนะครับไม้ที่ถูกกฎหมายพยุงถูกกฎหมายตัวนี้คือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีตลาดจริงขายได้จริงนะครับแล้วแทนที่ท่านจะปลูกต้นเล็กๆนะครับท่านใดที่สนใจเอาแบบนี้ไปปลูกเลยนี่คือโตทันทีแล้วก็สามารถให้ร่มเงาได้ทันทีเลยนะฮะรุ่นนี้ฝากไว้นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางสองนิ้วนะครับถึงสามนิ้วเลยทีเดียวแล้วก็ความสูงอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรแบบนี้เอาแบบสวยเลยนะฮะจัดสวนฝากไว้นะครับสำหรับวันนี้น่านแบมบูนะครับหงมู่นะฮะขอบคุณมากที่กรุณาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ